สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม FIFA ONLINE 4 และสำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมาวิเคราะห์เกมของตัวเองในรายการ TCC รอบคัดเลือกรอบ 16 ทีมนะฮะ ว่าการเล่นมันมีจุดบกพร่องตรงไหนบ้าง ก็เพื่อที่จะพยายามแก้ไขข้อผิดพลาดของตัวเองให้ได้มากที่สุด ก็เริ่มเกมมาอย่างแรกเลยคือผมพยายามไม่เข้าป้วนครับ พยายามดักบอลให้ได้เนี่ย พอดักบอลได้ก็ สวนแต่ ก็เสียบอลง่ายไปครับทำให้ฝ่ายตรงข้ามก็ สวนมาแรงครับ ผมก็ไม่รู้ว่าฝ่ายตรงข้ามเล่นบอลสไตล์ไหนทำให้เราค่อนข้างกดดันด้วย เพราะว่า คือว่าฝ่าย loser เนี่ยคือถ้าพลาดครั้งนี้ไปมันไม่มีโอกาสแก้ตัวแล้วครับทำให้เกมนี้มันเป็นเกมที่ค่อนข้างกดดันมากๆ อีกเกมหนึ่ง นะครับลูกนี้ฝ่ายตรงข้ามเกือบ นี่ครับ ล้ำหน้าถือว่าโชคดีของผมมากครับที่ ลูกมันกระดอนไปโดนฝ่ายตรงข้ามที่แบบเขาอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าพอดีซึ่งเนี่ยจังหวะนี้มันล้ำนิดเดียวจริงๆ เกือบถือว่าเกือบออกมากๆครับ ก็พยายามเซตเกมกันใหม่ครับ ก็ดูเหมือนว่าฝ่ายตรงข้ามดันค่อนข้างสูงเหมือนกันทำให้ บวกกับความกดดันด้วยเนี่ยทำให้ ขึ้นเกมได้ลำบากครับ ยังสร้างจังหวะดีๆให้กับตัวเองไม่ได้เลย สร้างจังหวะอันตรายให้กับฝ่ายตรงข้ามไม่ได้ แถมลูกนี้ผมจ่ายช้าไปก็ล้ำหน้า ก็ต้องมาเล่นเกมรับกันใหม่ คือในรายการแข่งแบบนี้มัน ถ้าพลาดขึ้นมาครั้งหนึ่งเนี่ยก็เวลาเล่นเกมรับเนี่ยมีโอกาสเสียประตูได้ง่ายๆนะ ลูกนี้มาค่อนข้างอันตรายครับ ยก ยังดีที่กองหลังผม เข้ามาเอาบอลไว้ได้ ถ้าบอลผ่านไปนี่ อันตรายมากๆครับ เกือบ 30 นาทีที่ผมสร้างจังหวะของตัวเองไม่ได้ แล้วโดนฝ่ายตรงข้ามนวดเอานวดเอา แล้วก็ลูกนี้ผมหักกลับมาได้ไม่ดีครับทำให้ บอลออกข้างสนามไปเอาดื้อๆ แล้วลูกนี้ยิง หลังเอาจริงๆจังหวะนี้ ผมรีบยิงไปนะพอมาได้ดูย้อนหลังเนี่ยทำให้เราเห็นว่าถ้าเราใจเย็นกว่านี้อีกสักนิดนึงเราก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันยังมีช่องให้เราเข้าไปสร้างจังหวะอันตรายได้มากกว่านี้อีกอย่างจังหวะเมื่อกี้นะครับ เนี่ยจังหวะนี้คือถ้าผมไม่ตัดสินใจยิงเนี่ยจะเห็นว่ามี AI ตัวเนี้ยที่เริ่มวิ่งมาแล้วแล้วก็มีตัวเนี้ยที่วิ่งเฉียงออกมาด้านข้างเล็กน้อยถ้าผมดึงเกมให้ช้ากว่านี้ ก็สามารถถ่ายบอลไป ด้านข้างได้หรือว่าด้านนี้ก็ตามถ้าผมถ่ายบอลมาด้านข้างในจังหวะนี้มัน ตรงนี้ยังมีช่องว่างค่อนข้างมากสามารถสร้างจังหวะอันตรายได้มากกว่านี้ครับมากกว่าการยิงโดยเฉพาะจังหวะที่ผมยิงไปเนี่ยถือว่าตัดสินใจได้ผิดพลาดมากๆเพราะมันมีตัวเนี้ย บังทางการยิงอยู่แล้วยิงไป ก็อาจจะติดบล็อกยิงผ่านไปก็ติดผู้รักษาประตูโอกาสเข้าค่อนข้างยากครับ จังหวะในเกมณตอนนั้นเนี่ยมันเป็นการตัดสินใจแบบฉับพลันครับคือถ้าเรามีความนิ่งมากกว่านี้คิดวิเคราะห์ เกมได้ถี่ถ้วนกว่านี้เราอาจจะเห็นช่องอะไรตรงนี้ได้ จังหวะเกมณตอนนั้นเนี่ยคือ เราต้องตัดสินใจครับตัดสินใจดีก็ถือว่าโอเคตัดสินใจแย่ก็จะเสียบอลไปง่ายๆก็จะเสียจังหวะในการทำเกมไปถ้าตัดสินใจพลาด ถือว่าเป็นอะไรที่น่าเสียดายนะคือหลังจากได้มามองย้อนหลังเนี่ย คือถ้าผมถ่ายบอลออกไปด้านข้างเนี่ยผมจะสามารถ สร้างจังหวะอันตรายได้มากกว่านี้ พอยิงไปก็ติดผู้รักษาประตู แล้วก็เป็นฝ่ายตรงข้ามโต้กลับครับต้องหาทางหยุดบอล แล้วก็เสียฟาวไปครับ ลูกนี้กระแทกฝ่ายตรงข้ามไม่เสียหลักโยนมาลูกนี้เกือบเสียประตูครับ มาดูใหม่ในจังหวะนี้ครับ มาดูย้อนหลังใหม่ครับ เนี่ยจังหวะนี้คือแบบ เอาจริงๆในช่วงการป้องกันจังหวะแรกคือผมกดสามเหลี่ยมนะครับเพื่อให้นำประตูออกมาแต่พอ ประตูไม่ออกมา รับบอลเนี่ย ทำให้เกือบ เป็นความผิดพลาดของตัวเองครับคือถ้าเสียจังหวะนี้เสียประตูมันไม่ต้องโทษใครเลยต้องโทษตัวเองที่ว่า รับได้ไม่ดีทำให้โดนหม่ง ถือว่าโชคยังดีมากครับที่ฝ่ายตรงข้ามหม่งได้ยังไม่ดีพอทำให้ กระแสเกมยังไม่เปลี่ยนคือถ้าลูกเมื่อกี้ฝ่ายตรงข้ามหม่งแล้วเข้าประตูไปเนี่ย มันจะสร้างความกดดันให้กับผมอย่างมาก แล้วก็ยิ่งเกมในวันนั้นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะกดดันมากๆเพราะว่าผู้ชนะจะสามารถเข้าไปในรอบต่อไปได้สำหรับรอบนี้คือแพ้ไม่ได้อีกแล้วครับ ทำให้ความกดดันแบบ ค่อนข้างมาก มาในจังหวะนี้ผมก็พยายามเอาชัวร์ครับ จ่ายบอลสั้น ถ่ายบอลหาจังหวะแบบเข้าทำในเมื่อหาจังหวะเข้าทำไม่ได้ ก็ต้องเปิดโหม่ง แล้วก็ดูเหมือนว่าจะได้ผลครับทำให้ได้ประตูแรก มาใน 45 นาทีแรก ทำให้กระแสเกมเนี่ยมันช่วย ลดความกดดัน ในวันนั้นเนี่ยได้ค่อนข้างมาก จะบอกว่าเมตาของเกมมันถูกบังคับให้เปิดโหม่งมากขึ้นจะว่าอย่างนั้นก็ได้นะครับเพราะว่าสังเกตดูว่า patch ยิ่งอัพมาใหม่ๆเนี่ยการโหม่งบอลค่อนข้างมีประสิทธิภาพมากกว่าการยิงไกลซะอีกคุณลองดูไป patch เก่าๆเขาว่าปั่นโค้งเข้าง่ายก็ปั่นโค้งใช่ไหม แล้วก็พออัพ patch มา drop การปั่นโค้งแต่ว่าการยิงไกลมาแทนเนี่ยพอการยิงไกลเข้าง่ายก็ถูกปรับอีกทำให้การยิงไกลเข้ายากกว่าเดิมแต่ว่า เขาดันไปเพิ่ม พวกการโหม่งบอลเนี่ยให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นการที่บอลโค้งมากขึ้นอย่างเงี้ยทำให้ patch ใหม่เนี่ยมันเอื้ออำนวยต่อลูกโหม่งมากกว่าลูกยิงไกลซะอีกฉะนั้นเนี่ยเกมมันบังคับให้เราเล่นอย่างนี้เราก็ต้องเล่นตาม patch ของเกมครับเราไปฝืนมันเราก็ทำประตูได้ยากขึ้นไปอีก แล้วก็ในจังหวะนี้ผมยิงไปแบบค่อนข้างน่าเสียดายครับใจผมร้อนผมรีบค่อนข้างมากนะครับพอมาดูย้อนหลังเนี่ยจะเห็นว่ามีนักเตะที่วิ่งไปแล้วคือ1ตัวแฟรงค์ไลการ์ด ตัวที่2บัลลัก วิ่งมาฝั่งนี้แล้วฝ่ายตรงข้ามณจุดเนี้ยเขายังไม่วิ่งมาบีบผมมากเท่าไหร่ทำให้จริงๆแล้วมันยังมีช่องค่อนข้างมากให้ผมถ่ายบอลมาฝั่งนี้ก็ได้ยังสามารถสร้างจังหวะอันตรายได้มากกว่าตอนนี้ซะอีกแต่ การตัดสินใจยิงไกลณตอนนั้นนะถือว่าตัดสินใจได้ผิดพลาดนะเพราะว่าทำให้ ไม่ได้ลุ้นแล้วก็เสียของอีก แต่ว่าเกมนี้เห็นได้ชัดๆเลยนะครับว่าทั้งฝ่ายผมและฝ่ายตรงข้ามเนี่ย เอาจริงๆไม่สามารถสร้างจังหวะของตัวเองได้เลยเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายผมหรือฝ่ายตรงข้ามเนี่ย เสียบอลได้ค่อนข้างง่ายครับเนี่ยจังหวะนี้เสียบอลพอผมโต้กลับผมก็เสียบอลง่ายอีกเนี่ยครับเรียกได้ว่าแบบต่างฝ่ายต่างกดดันนะเพราะว่า อยู่ณสนามจริงๆนะตอนนั้นเนี่ยความกดดันมันเยอะจริงๆ เสียบอลง่ายทั้งคู่ครับทั้งฝ่ายผมและฝ่ายตรงข้าม จังหวะนี้ถือว่า เกือบไปครับ ลูกนี้เขา tap in มาถือว่าแบบมีโอกาสตีเสมอผมได้จังๆเลยยังโชคดีที่ผมบังคับกองหลังมาปิดตัวที่จะ ยิง ไว้ได้ทันคือถ้าลูกเมื่อกี้เขา tap in สำเร็จขึ้นมาเนี่ยโอกาส 1-1 ค่อนข้างสูงครับ จังหวะนี้ฝ่ายตรงข้ามมงมา ก็หวดเคลียร์ออกไปก่อนครับค่อยเก็บบอลจังหวะ2มาใหม่ แล้วก็แทงไม่ล้ำหน้าครับ จังหวะนี้ผมก็เสียดายครับยิงไปชนเสาครับแทนที่จะได้ฝัง ขนาดการสร้างจังหวะจ่ายบอลหรือว่าแม้แต่การยิงเนี่ยยังผิดพลาดได้ง่ายๆครับ ในเมื่อเราสร้างจังหวะการยิงให้ตัวเองไม่ได้ยิงไกลไม่เข้ายิงใกล้ๆก็ไม่เข้ามันก็เหลือการสร้างจังหวะการหม่งบอลให้กับตัวเอง มันก็เหลือการเปิดหม่งนะครับที่ยังใช้ได้อยู่ลูกนี้หม่งมาเข้า เนี่ยครับ ก็เห็นได้ชัดว่าในเมื่อเรายิงไกลไม่ได้เราจะฝืนแพทเกมทำไมในเมื่อแพทมันเอื้อประโยชน์ให้แก่การหม่งบอลมากกว่าการยิงไกลซะอีกเราก็ต้องใช้การหม่งบอลให้เป็นประโยชน์นะฮะ แล้วมาดูในจังหวะนี้ผมยิงได้ไม่ดีครับแทนที่จะได้ลูกที่3ได้ฝัง ผมก็พยายามไม่เข้าพวดนะครับข้อดีของการไม่เข้าพวดคือนักเตะจะเสียตำแหน่งได้ยากแต่ข้อเสียก็คือมันทำให้ฝ่ายตรงข้าม มีโอกาสในการ เล่นในพื้นที่อันตรายได้มากขึ้นแล้วมาในจังหวะนี้ผมยิงโค้งออก เฮ้ยตกผมยิงนะตอนนั้นผมก็ตกใจเหมือนกันนะเนี่ยคือมันเป็นจังหวะที่ผมยิงบ่อยๆคิดว่าแบบมันต้องเข้าชัวร์ๆเนี่ยจังหวะที่ผมคิดว่ามันเข้าชัวร์ๆนะคือในแพทเก่าเนี่ยประตูของฝ่ายตรงข้ามเขาวิ่งออกมาแล้วนะครับแล้วก็ตรงเนี้ย มันมีช่อง แพทก่อนๆเนี่ยคือผมกดปั่นโค้งแล้วก็ยิงบอลมันจะโค้งเข้าไปมุมตรงนี้พอดี แต่ปรากฏว่าในการแข่งวันนั้นเนี่ยผมกดปั่นโค้งปุ๊บ ลูกออก โอ้ผม จับหัวเลยครับเฮ้ยมันยิงอะไรของมันวะ ก็กลายเป็นวันนั้นโชคดีมากครับที่ผมได้ลูกโหม่ง2ลูกแล้วก็เข้าทั้ง2ประตูทำให้ ทีม ideadesb สามารถผ่านเข้ารอบต่อไปได้ ยังไงถ้าตอนนี้ทีม idead ทั้ง2ทีมสามารถผ่านเข้าไปในรอบ group stage ได้เป็นที่เรียบร้อยทีมแรกนะครับ idead A นำทีมโดย Private Obesa และคูลิน ส่วน ideadb ก็นำทีมโดยชาลีทีม 07 และผม SKJames99 ยังไงซะก่อนถึงวันแข่งรอบ group stage เนี่ย พวกเราจะพยายามทำการบ้านให้หนักขึ้นเพื่อแก้ไขข้อผิดพลาดให้ได้มากที่สุด ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับทีมน้องใหม่อย่าง idead eSport ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ